ฮัลโหลทุกคนวันนี้พี่เชาได้พาทุกคนมาที่ร้าน Goose Cafe เป็นร้านชื่อดังแถวปรีดีพนมยงค์ดูสิ น่ารักยันโลโก้เลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเขาจะมีเมนูอะไรแล้วก็ตกแต่งร้านยังไง ไปเลยค่ะ Goose Cafe เป็นร้านอาหารและโรงแรมเล็กๆ ริมถนนสุขุมวิท 71 โดยภายในร้านได้ออกแบบโต๊ะร้านอาหารให้เหมือนกับที่อยู่อาศัยของกูสลักษณะกลมๆเหมือนเล้า ล้อมไปด้วยสีเขียวธรรมชาติ ซึ่งเป็นคาเฟ่กึ่งร้านอาหารสไตล์ casual dining ค่ะ เริ่มกันที่เมนูแรกนะคะ pavlova แผ่นทองม้วน เสิร์ฟมาพร้อมกับเมอร์แรงและไอศครีมน่ากินมากมีผลไม้ครบๆ จบในจานเดียวเลยค่ะ อันนี้คือน่ารักมากดูดิ เห็นน้องกูสไหมคะน้องกูสก็มาถึงจานที่เป็น signature ของเขาเลย คือ basket goose cake ค่ะนี่แล้วเขาก็จะมีน้ำซอสมาให้ราดด้วย อุ้ยน่ากินน่ะ และอันนี้ค่ะเป็นแตงโมโหระพาทำมาเป็นน้ำดูดีมากดูสิ และเมนูนี้นะคะเป็น signature ของเขา Goose Forest ค่ะ ซึ่งเขาจะเอาช็อตกาแฟนะคะราดลงไปข้างบนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้แท่ง cinnamon ค่ะ ลงไปคนกลิ่นดีมากเลยอ่ะ อร่อย ขนมก็ทานแล้ว กาแฟก็ทานแล้ว ร้านต่อไปจะพาไปร้านที่เกี่ยวกับชา ซึ่งทางร้านเนี่ยจะเป็น expertise ด้านชาโดยเฉพาะ ไปดูกันได้เลยค่ะ Goose Cafe โปรโมชั่น รับฟรีเมนูไอซ์ลาเต้มูลค่า 100 บาท เมื่อทานครบ 1,500 บาท ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันร้าน Tea Time and Space เป็นร้านที่พูดได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนที่รักชาโดยเฉพาะ และนี่นะคะพี่ป่าเขาจะมาโชว์เราว่าร้านนี้เนี่ยเขามี activity อะไรแล้วก็มีชาเนี่ยที่มัน special ต่างจากร้านอื่นยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ
ไม่ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่กับกุหลาบรวมกันแล้วมันจะเหมือนลิ้นจี่ค่ะ
สตรอเบอรี่กับกุหลาบรวมกันมันจะกลายเป็นลิ้นจี่ <laughs> แต่ใดๆ อร่อยแล้วมันจะมีความเปรี้ยวเบาๆหอมอร่อยมากค่ะ คือเจ้าของร้านนะคะ คือเขาจะเป็นคนที่ชอบเรื่องราวของกลิ่นใดๆทำให้เขาแบบรักหลงรักในชา เขาก็เลยมาเปิดร้านชาที่ทำให้เราได้สามารถที่จะมา blend กลิ่นเอง คิดดูดิในเมืองไทยมันหายากนะร้านประเภทนี้ อยากให้ทุกคนต้องลองมาดูค่ะ อันนี้ก็เป็นกุหลาบฝรั่งเศส กลิ่นแบบดีอะแต่ที่ชอบเลยคืออันนี้ค่ะกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นมันจะแบบอธิบายไม่ถูกอยากให้ทุกคนต้องมาลองดมเป็นกุหลาบวายาซอง เอ้ยกลิ่นเขาไม่เหมือนกันนะสองสิ่งเนี้ยเราเหมือนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เรามาที่ร้านเนี้ยอันนี้เป็นชาอูหลง เลิศคาโมไมล์พอเราเลือกเสร็จใช่ไหมคะเราเลือกกลิ่นที่เราชอบของในแต่ละอย่างแล้วเราก็เอา3อย่างเนี้ยที่เราคิดว่าเราจะมา blend รวมกันเนี่ยมาดม ได้แหละ
คราวนี้ถ้าสมมติรู้สึกว่ามันทุ้มไปเราอยากจะให้รสชาติเรามีมิติ สมมติเป็น after taste อาจจะเป็นมิ้นท์ชอบมิ้นท์ไหมนะ
ชอบค่ะ
อ่ะโอเค ลองดมด้วยกันว่าชอบไหม
แล้วเราก็ใส่หลายๆตัวได้เหรอคะโอ้ นั่นน่าจะไปได้ดีนะ โอเค ทำเองเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้ฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์
ความสนุกเพราะ ความสนุกเพราะว่าได้ทำเองเนี่ยแหละค่ะ
โอเคมาผสมเลยค่ะ
มาทดลองนะ
มันเหมือนการผสมน้ำหอมอะคือมาอยู่ที่ร้านนี้เราจะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ความแตกต่างเนอะเพราะว่าแบบบางร้านเขาก็ซื้อชาสำเร็จรูปมาทำแต่นี้ก็คือเราได้แบบ experience ด้วย
ใช่ แต่เดี๋ยวนะคะ เราควรจดสูตรก่อนเดี๋ยวสูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะให้ทำกลับบ้านด้วย
โอ้ แล้วเราก็ใส่ชื่อของเราได้ด้วยเอาไว้แปะที่ขวดค่ะ และอันนี้นะคะก็ครบ3นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าชาที่เรา blend เองเนี่ยมันจะอร่อยยังไงบ้าง ไอ้ยาอันนี้ชาสูตรเช้านะคะ เฮ้ยไม่ธรรมดา เลิศวันนี้เราสอบผ่านเสร็จแล้วค่ะชาของเชา แล้วอย่างนี้ถ้าคนตามมาเขาจะตามมากินของเราได้ไหม
ได้
นี่ถ้ามีคนตามมาก็สามารถที่จะมาบอกได้ค่ะเป็นชาสูตรของเชาค่ะ และตอนนี้นะคะขนมของเราก็มาถึงแล้วอันนี้คือตื่นเต้นมากเป็นชาเออร์เกรย์ผสมสับปะรดน่ากินมากอ่ะ ไออร่อยดีชาเออร์เกรย์ผสมสับปะรดค่ะและนี่ก็คือเป็น tea set ที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาเป็นในลักษณะของเบนโตะอันนี้นะคะเป็นสโกน เนื้อแน่น ชอบกินมากเลยโดยเฉพาะเวลาที่เรากินกับ tea set เนี่ยและนี่นะคะเป็นสโกนของทางร้านซึ่งเขาจะใช้มัสคาโปนชีสมาทานคู่กันกับสตรอเบอรี่เป็นแบบแนว homemade ดูดีน่ากินมาก อร่อยอ่ะเปรี้ยวๆหน่อยกินกับชาคือดีเลยอ่ะ ชีสเค้ก อร่อย Tea Time and Space Promotion รับฟรีสโกน 1 เซตมูลค่า 60 บาท เมื่อมียอดชำระค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 500 บาทขึ้นไปต่อ sales slip หรือรับฟรี tea mocktail 1 แก้วมูลค่า 140 บาท เมื่อมียอดใช้จ่ายครบ 1,000 บาทต่อ sales slip และอย่าลืมติดตามชม M Card X Eat and Shout และสิทธิประโยชน์ต่างๆ ได้ที่ M Card Application นะคะ บ๊ายบาย